มาคุณผู้ชมมากินกัน แกงซื้อมาจากในงานปากเบิร์นเพลินพุง เมื่อกี้โทรไปสั่งยาย่าเขาบอกว่าช่วยซื้ออันนี้ให้แม่หน่อยเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้ ลูกชิ้น นี่ลูกกุญแจอยู่นี่ลูก แล้วรีบวิ่งขึ้นมาช่วยแม่ก่อน คุณผู้ชมนี่เป็นแกงเขียวหวาน มันมากเลย แกงกะทิมันมาก อันนี้เป็นแกงเนื้อ ถุงหนึ่ง90 บาทแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นอ่ะ ตะกายอ่ะ60ตะไก่อ่ะ60แต่เขาให้เยอะ อันนี้อยากกินมะม่วงเบากะปิแห้งเพราะวันนั้นให้ตะก้องไปหมด ตะก้องชอบกิน สั่งมะม่วงเบากะปิแห้งไปแล้วก็สั่งลูกชิ้นปลากายไปแล้วก็สั่ง ลูกชิ้นยักษ์5 ถุงเพื่อที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวกินเพราะว่ามีน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เหลือจาก อันนี้จาก โอ้ย น้ำลายสอไป เหลือจากอันนั้นไงคุณผู้ชมจากไอ้ที่เมื่อวานแม่สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูมากินเนี่ย วานซืน08อะถูก เลขท้าย2 ตัวออก08เลขมงคลไม่ออก เลขมงคลไม่ออก เดี๋ยวถูกทางหงทองเขาก็ ส่งข้อความมาเองแหละอีก2 ชั่วโมงเขาก็โอนเงินมา เดี๋ยวให้ลอตเตอรี่ออกก่อน หวยออมสินออกรางวัลที่109หวยออมสินกับหวยไทยมันจะออกแบบ ใกล้เคียงกัน สติกเกอร์ข้างหลังมา CBD เอามาให้แม่ดูก่อน ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ตรวจเลย ซื้อลอตเตอรี่หงทองออนไลน์อ่ะสบายใจได้เพราะว่า เดี๋ยวเขาถูกเขาก็แจ้งเราเองแหละถูกเท่าไหร่เท่าไหร่ ถูกเท่าไหร่เท่าไหร่ รางวัลที่หนึ่งออกหรือยังล่ะ รางวัลที่หนึ่งออกหรือยัง ซื้อลอตเตอรี่หวยใต้ดินซื้อได้ไงเดี๋ยวตำรวจจับมันผิดกฎหมาย มันแม่ซื้อลอตเตอรี่จากหงทอง ซื้อลอตเตอรี่จากหงทอง สะดวกสบาย ถ้าเราถูกเขาจะแจ้งเราภายใน2 ชั่วโมงโอนเงินให้เราหลังจากหวยออก ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเนี่ยสะดวกสบาย สมัยก่อนลำบากต้องไปให้ลูกน้องไปเดินดูตามแผงโอ้ยดูเป็นร้อยๆเจ้าก็ไม่มี เสียเวลาทำมาหากิน แล้วตามแผงแม่งขายแพง ก็วันนั้นที่ฉันไปวัดแขก ฉันซื้อหน้าวัดแขก5 ใบ650แกงเจ้านี้ทำอร่อย ปากเบิร์นเพลินพุง เกตเวย์เอกมัยนะเขาจัดงานนะปากเบิร์นเพลินพุงชั้น M นะเปิดวันที่28 ถึง 7 ธันวาไปกินกันได้มีแต่ร้านอาหารอร่อยอร่อย ขายไม่แพงเลยขายถูก ขายถูกและอร่อยด้วย เนี่ย แกงชามยักษ์ขนาดเนี้ยนะ คุณผู้ชมดูแต่180เองนะเนี่ย เมื่อกี้เต็มชามเลยนะ180เขียวหวานเนื้อโคขุน และอร่อยด้วย ไม่แพง คนชื่อเอ็มไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ เชื่อแม่ลีน่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไปออกทุกรายการที่เขาเชิญ ไม่ต้องไปสนใจที่คนมาคอมเมนต์บอกว่า หิวแสงอะไรอย่าไปเชื่อเขา805เหรอ วันที่5 ธันวาไงมึง วันพ่อไง วันพ่อไงวันที่5 ธันวา วันพ่อวันที่5 ธันวา เลขมงคลไงมึง มือกรอบกับแกงเขียวหวานเนื้อ อร่อยมาก เนื้อก็เปื่อย มาวันแรกกินแล้วเนื้อแบบคาวๆอ่ะแบบเหม็นสาบแต่วันนี้พอแม่ไปต้มอีกรอบหนึ่งอ่ะเครื่องแกงกับสมุนไพรมันเข้าไปเนื้อไม่เหม็นสาบเลย วันแรกที่มายังกินแล้วแบบเนื้อมันเหม็นสาบแล้วแม่ก็แบบ ว่าจะยกให้ตากล้องกินไงเพราะตากล้องมันเป็นอิสลามไง พวกเซียนหวย เซียนหวย <laughs> เซียนหวยตกกระป๋องกันหมดเลยเพราะว่าใบมาไม่มี0805แต่ของแม่ซื้อ1 ถึง 100ไงมันถูกอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่มันจะขาดทุนหรือกำไรเท่านั้นเอง แม่ซื้อ1 ถึง 100มันถูกอยู่แล้วแหละคุณผู้ชม ถูกทั้ง08แต่รางวัลที่1จะถูกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ของเขาเป็นหน่อไม้สดนะไม่ใช่หน่อไม้ดองถ้าหน่อไม้ดองแม่ไม่กิน เกลืออาหารเป็นพิษ เอากระดาษให้แม่ม้วนหนึ่ง คิดยังไงกับพี่ม้าพี่ม้าเป็นคนดี เป็นแต่มือไวไปหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าพี่ม้าเป็นคนไม่ดีเขาไม่ได้อยู่ในวงการมา40 ปีนะรู้ป่ะ ปีนี้ศูนย์มาแรงนะ ศูนย์มาแรง มาต้นเก็บ ต้นเก็บ เอาไปใส่ถุงแล้วแช่ มันเยอะเดี๋ยวนี้เก็บ เอาไว้กินวันอื่นที่ไม่มีอะไรกิน ซ้อนหลายใบนะลูกมันแตกไปตู้เย็น อร่อยอ่ะ อร่อย เดี๋ยวดูถ้าใครส่งอะไรมาก็จะต้องโอนเงินให้เขา ใครถูกหวยแดกบ้างพิมพ์มา ใครถูกหวยแดกพิมพ์มา <laughs> 805มา คุณเพชรพันปี มี8มี5คุณเพชรพันปี805มา คุณเพชรพันปีบอก805มา ของแม่เนี่ยเดี๋ยวถ้าถูกเนี่ยเขาจะส่ง SMS มา เขายังไม่ได้ส่งมา คุณเพชรพันปี บอกแม่805มา คือที่คุณเพชรส่งมามันก็มี8มี5ที่เขาใบอ่ะ เลขมงคลนั่นแหละวันที่5ธันวาวันพ่อเนี่ย08มาจากไหนวะ เขาบอกว่า จูนบอกตามแม่หลายเลขเลยถูกแดก มึงซื้อหวยใต้ดินใช่ไหมถ้ามึงซื้อลอตเตอรี่จากหงทองมึงอาจจะถูกเลขหน้า3ตัว ใช่ไหม มึงก็อาจจะถูกเลขหน้า3ตัวของฉันรออยู่จ้ะ ฉันถูกอยู่แล้วเพราะฉันซื้อ1 ถึง 100มึงอยากซื้อมึงก็ซื้อแบบกู1 ถึง 100มึงถูกอยู่แล้วแหละแต่มันอยู่ที่ว่ามึงจะขาดทุนหรือกำไรฮะ นี่ไงคุณเพชรพันปีบอกกรีด805กรีดกรีดกรีด คุณเพชรพันปี เขาบอก67ออกหวยนี่ไงหวยออมสินอ่ะ67หวยออมสินอ่ะออก09กับ67เลขหน้ามี170กับ786เลขท้าย409กับ421ไปออกเหมือนกับหวยออมสินเลยนะหวยออมสินก็ออก09กับ67นะ409 421นะ ซื้อ1 ถึง 100มึงถูกแน่มึงเชื่อกูเถอะ <laughs> หมอของฟันบอกรับพลาดเองหลังพยายามใกล้ชิดแจ็คสันหวังแต่โดนปฏิเสธ ไม่ใช่หรอกหมอมันกอกเหล้ามันเหมาะสำหรับผู้ชาย เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นผู้ชายแล้วไปกอกเหล้าผู้หญิงมันน่าเกลียดภาพลักษณ์มันไม่ดีไง ภาพลักษณ์มันไม่ดี มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
สำหรับวันนี้ทางเราก็ขอลาไปก่อนคิดถึงลอตเตอรี่
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วป่ะ เศรษฐีคนที่22ของหงทอง มีไหมงวดนี้มีถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฮัลโหล ฮัลโหล โรคจิตโทรมา โรคจิตโทรมา ขุนช้างให้05ตรงๆขุนช้างไหนวะ ขุนช้างคนไหน ไม่รู้จัก ของแม่ถูกอยู่แล้วแต่ไม่รู้ถูกเท่าไหร่ไงเดี๋ยวเขาก็แจ้งมา เพราะแม่ซื้อ1 ถึง 100ไง มันถูกอยู่แล้วล่ะ ยังไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่ไงเราก็แจ้งมา หงทองมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจากหงทอง สองนะ
คุยกับซีโอก่อน ลูกค้าอยู่อะไรคะ ลูกค้าอยู่
พี่อยู่ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ จะให้หงทองไปมอบให้หรือพี่จะมารับ ให้
มอบ
ไปมอบหงทองไปมอบ
ให้ไปมอบไหมคะ เดี๋ยวหนูไปมอบให้ถึงที่พรุ่งนี้
เดี๋ยว
ไปวันนี้เลยไปวันนี้เลยก็ได้นะจบบอกวันนี้พี่อยู่ป่ะเดี๋ยวไปวันนี้
วันนี้พี่อยู่ไหมคะเดี๋ยวจะไปมอบวันนี้ให้เลย
ได้
ไปเลย
ไปวันนี้เลยพรุ่งนี้
สะดวกไหมคะ
สะดวกเถอะ
ช่วงเย็นๆเดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแอดมินโทรมา
เราไลฟ์อยู่ปะไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ชัดเจนเนาะถูก12 ล้านเมื่อกี้กินการกันมากเลย
แล้วตอนแรกเขาคิดว่าถูกใบเดียวด้วยนะแล้วพอมาบอกสองใบอุ้ยอีกครั้งหนึ่งแบบโอ้โห
ไปชลบุรีแล้ว
วันนี้เลย
วันนี้เลย
วันนี้โอ้โหรวดเร็วมากเลยนะแม่
โอ้ยขนลุก ไม่หยุดก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าผู้โชคดีเราถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบเป็นเงิน12 ล้านที่จังหวัดชลบุรีคุณ
ค่ะ วิทยา
วิทยา เดี๋ยวน้องพิตตี้คนสวยก็จะไปด้วย แล้วพบกันตอนไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งตอนมอบเงินรางวัลนะคะไปแล้วค่ะ
ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้
ยินดีด้วยนะจ๊ะหงทองวันนี้แตก12 ล้าน หงทองแตก12 ล้านแล้วจ้ะรางวัลที่หนึ่ง มีผู้โชคดีถูก12 ล้านนะจ๊ะ นี่หงทองหงทอง <laughs> เดี๋ยวพาคุณวีถ่ายทอดสดไปชลบุรีคงจะเดินทางไปกว่าจะไปถึงนั่นเนี่ยก็น่าจะประมาณ ทุ่มหนึ่งแหละคุณวี ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะจะไลฟ์สดอีกทีหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง4320ออกไหมอ่ะ อ๋อ ออก421 05 08ยินดีด้วยนะคะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หงทองแตกทุกงวด รางวัลที่หนึ่ง แตกทุกงวดเลย แต่งวดที่แล้วไม่แตกแต่ว่างวดนี้แตก12 ล้านเลย ไปมอบให้ที่ชลบุรีเลย ไปทันทีเลย เพราะว่าคุณวีเขาเตรียมเงินไว้อยู่แล้วงวดหนึ่งก็เตรียมไว้100 ล้านไว้จ่าย <laughs>